กรดไหลย้อนต้องให้หายขาดก่อนเป็นร้ายแรงสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมีอาการแสบร้อนท้องแสบร้อนหน้าอกแสบร้อนลำคอเหล่านี้นะครับอย่าปล่อยให้เรื้อรังเป็นอันขาดเพราะการที่มันเรื้อรังแสบร้อนแบบนี้มันจะทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์เนื้อเยื่อซึ่งการที่เราจะหายอาการแสบร้อนต่างๆเหล่านี้เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าอาการแสบร้อนท้องแสบร้อนหน้าอกมันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งหลักๆแล้วนะครับเกิดจากการที่เรากินอาหารย่อยยากกินอาหารแปรรูปกินอาหารเยอะเกินไปสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้น้ำย่อยเนี่ยมันหลั่งออกมาตลอดเวลาทั้งวันเลยนะครับเท่ากับน้ำย่อยของเราเนี่ยมันจะไปสัมผัสตรงผนังเยื่อหุ้มเคลือบกระเพาะอาหารมันก็จะสามารถเข้าไปกัดเซลล์เนื้อเยื่อของกระเพาะอาหารได้โดยตรงมันก็จะนำไปสู่ มะเร็งกระเพาะอาหารรวมถึงมะเร็งหลอดอาหารด้วยครับดังนั้นครับผมขอแนะนำตัวช่วยที่จะสามารถจัดการปัญหาอาการแสบร้อนนั่นก็คือ ยู อาร์ ดี by Hashi ครับช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนได้ทันทีครับลดอาการจุกเสียดแน่นท้องนะครับช่วยเคลือบแผลตามทางเดินอาหารตั้งแต่ลำคอหลอดอาหารจนถึงกระเพาะอาหารเร่งฟื้นฟูซ่อมแซมเนื้อเยื่อด้วยโปรตีนสมบูรณ์ที่สามารถดูดซึมได้ร้อย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและป้องกันการติดเชื้อที่กระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลยครับเพียงแค่เรานะครับอาการแสบร้อนท้องแสบร้อนลิ้นปี่แสบร้อนหน้าอกแสบร้อนลำคอให้หายพร้อมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ดีครับด้วย ยู อาร์ ดี by Hashi เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากมะเร็งระบบทางเดินอาหารทั้งหมดเลยครับ